Bravo six going dark. Bravo six going dark. Bravo six. นี่โอเคนี่โอเค Твою сука! Bravo six going dark. Bullshit. <laughs> บอกเลยจะเขี่ยแม่งดองแม่งแจกเป็นร้อยกิกแม่งไม่โหลดครบกิกแม่งก็ดาวน์โหลดเล่นมาได้โมเดิร์นวอร์แฟร์นี่ก็ได้ ภาค เก้าเนี่ย จุ๋ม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  Let's go, let's go, หมู หลอนใช้ได้อดีตเด็กน้อย Are you doing? โอเค ปิดแล้ว เนี่ย เบรย โอเค โอเค เอาหนูเกมมา โอเค โอเคว่า <laughs> Summer Beetle โอ้โห Summer Beetle แม่งเอ้ย ตะกวนเน้นๆ Bravo six going dark. ตายไหมกระสุน อ้าววายมั่ว เป็นชิค อ้าวเช็คเกียร์ของกูเนี่ย กูใส่ชุดแบนดิตมา เอ้ย ตรงนี้เขามีเซอร์ไพรส์ไม่ใช่เหรอวะ ถังน้ำมันไหมเนี่ย มามึงโผล่มาดิเหี้ยโผล่มา ร้อนในสัตว์เนี่ย นอนเหรอนอนเหรอ หืมเดี๋ยวเดียว ก็มามีอัมบีโก เอาเน้นๆยิงแล้วได้เหี้ยอะไรบ้างวะเนี่ย โอ้ไอสัตว์ประหลาด อ่าพ่อมาไอ้เหี้ย อ่าพ่อเป็นดัมโบ้อะ ฮะ ไอสัตว์ ตายก่อนร้องหาแม่ไอ้เหี้ยเอ้ย อนาถทั้งกูทั้งมึงว่ะ เมื่อเมื่อ มันมีเม่นเหรอเออไงเม่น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  โอเค Radiation Radiation Walk I'm bleeding up Oh shit man จะหอยเม่น ใส่เฉยๆก็เจ็บอ่ะ กูว่าใส่เหมือนเดิมดีกว่าเอาไปขายไหม โหแรงว่ะเหี้ย armor piercing อ่ะ โอ้โหนอนหลับสบายเหี้ย แม่มึงปืน ปืนธรรมดาแม่ง ยอดนิยม สงครามโลก เมื่อเมื่อ อืม ของเต็มแล้วว่ะ ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยไหม อืม อาวุธใช้เยอะก็เอามาไม่กี่อย่าง โอ้โห เอเค เกือบไปด้านใหม่แล้วเนาะ ไข่ตุ๊ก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  เสียงกูเนาะโอเค โอเค New season นะ อือหือเต็มเหนียวเต็มเหนียว กลับไปไปขายมั้งกู โอเค Gonna get out of here. อาจอยู่แต่ว่ากู บริษัทเล่นกำลังกินสุดยอดของเบื่อมันแล้ว โอ้ let's go อ่าเป็นอาบังดิ <laughs> อาบังยูเครน พี่บังยูเครนอาหรับดิเฮียแม่งโค้งหน้ามาร์ควันกู <laughs> อ้าวยังไม่จบอ่ะ หมดแม็กไอ้เหี้ย ลองนี่ลอง โอ้โหแม่ง overpower ว่ะเหี้ย แม่งแต่งมาอันตรายเหี้ยแม่งเป็น เอ็ม สิบหก ของยูเครนนั่นไอ้เหี้ย โอ้โหโอ้โหเหี้ย full auto อันตรายเกิน ไอ้เหี้ย โอ้โหกระสุนธรรมดาไม่ยังนอนหลับง่ายเลย ตันด้วยเบาใจ เอาข้อมูลเนาะ ว่าแต่ตีหนึ่งแล้วนะ อาบาดาเบอร์เบอร์เบอร์บาดาเบอร์เบอร์เบอร์บาดาเบอร์เบอร์เบอร์บาดาไฟ โอเค let's go. I'm not exciting.
ไปไม่ได้อีก อืม ต้องจัดเต็มว่ะเหี้ย เอาไปขายหมดว่าไอ้เหี้ย ใครร้องใครร้อง อืมเอาไอ้เหี้ยแม่งขว้างก็ไม่มีแรง เอาหลบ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  โอ้โห วิ่งไอ้สัตว์วิ่งไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย โอ้ดีดีดี กาบมี I'm reloading โอ้ยพลังจิต อู้ อามาดาบบบบบมาดาบบบไม่ได้เหี้ยเลยเนี่ย โอ้โห แรงรอเลยนะ โย่ ขึ้นหนองหมดหรือเปล่าวะเนี่ยเหี้ย สามเท้าไม่เป็นญาติช้างเหรอ หรือไดโนเสาร์ไอ้เหี้ย โอเคไป เหมือนเซลดิ อะไรเนี่ย เอ เค ข่าวยูเครนแต่ก่อนนะวะเนี่ย กลับบ้านเถอะกลับบ้านเถอะ ขายของดีกว่า โอ้ย เคลียร์หมดแล้ววะ เก่งไม่เก่งเอาดีวะเนี่ยเฟซบิน ชะตาไม่มันอ่อนไหวจังเนาะ นะคอริทึมเกินไม่ก็ได้แต่ได้มันเดิมเดิมเดิม เปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนไปเงียบๆกูเริ่มเหนื่อยใจเนี่ย มาเถอะที่แท้ถูเนาะนอนหลับตื่นมากูยังงงเลยเหี้ย ร้อยแปดสิบกว่าวันอืม ไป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  ไม่หิวข้าวอ่ะไปซื้ออะไรเซเว่นมามาชูกำลังดีมันอย่างเงี้ย เออโอเค ไปดื่มการตลาดชีวิต เจอรี่เจอบับรี่ อ่าพ่อมึงตายเหี้ย อ้าวกัปตันกูเพิ่งมาเหรอ ลูกน้องมึงตายไปคนอ้าวเหงาเหงา เหงาไอสัตว์มึงเหงา อือหือไม่ทักทายกันเลย ตะกั่วล้วนๆ <laughs> เหี้ย เก้ามิลลิเมตรเจาะเน้นๆ ฮัลโหล โอ้ย โย่ โอ้โห เน้นๆเลยว่ะ กูใส่เกราะด้วยเนาะว่ามันเดินช้า ยืมกระบะกระป๋องนี่แม่งแดกจนคาวหมดแล้วไอ้เหี้ย ขอแพ็กเกจเนาะ ริบาตาอ่า ริบราตา สุกะ สุกะนิกิต ริบาตาอ่า นิว ริบาตา น้องมุย อ่าริบาตา บิโกมิญา อ่าสเตโมสโตนาร์สเตโม ออร์นาจิเนอร์ อาดูดุง โอ้
Marked one. I told Barkeep about you.
มาวัน you are breaking
He should talk to duty guys to let you through.
come on
I suggest you go see him fast.
โอเคโอเคได้ได้ได้ ไอ้โมมิก่อนไปกูก็ต้องมีเกมดีก่อนเนาะเฮีย เยอรมันยูเครน คลาสสิก คลาสสิกต้องเก่าเกินเฮีย หรือเปล่าโอเค ใครมันหอบหอบแถวนี้ อ่าเฮียโอ้ รอบได้จะเป็นเฮีย ไอ้เหี้ยแม่งนอนเป็นธรรมชาติไอ้เหี้ย โยกเหี้ยอะไรสัตว์อ้าว reload แอนิเมชันซูม scope เนาะ ยังไม่จบยังไม่จบ ไปไกลส้นตีนไอ้สัตว์ ถังระเบิดนี่กูระเบื่อเบื่อ โอ้ไม่เนี่ย โอ้สุกะ อ่า You sleepy motherfucker, huh?
Не могу.
Walk away.
Братишки, не могу больше.
But in the เออ มึงอยากโดนเชฟเผิดไหมเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ยเป่าดี เออสุกะ เออนี่ perfect perfect กังอ่ะ Money no welcome ฮะ Grazie. เออมามาเมนิสุกะ Grazie. Okay. เพจเก่ากูจำได้ไงมันรหัสแม่งใส่ล็อกอิน Gmail เสือกได้เฉยอ่ะมันล็อกวินเหมือนให้ชะตากูไม่ชิปแท็บแบบนี้เนาะไอ้เหี้ย ไปไปไปเหนื่อยใจใจ อืม อืมเหนื่อยใจเนาะโอเคครับ